ของเคน้อยฟาร์ม ชาแนล สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นายตุ้มกับหนุ่มพีทนะครับ พากันมาที่แปลงสลัดนะครับ มาอัปเดต อาอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของสลัดในรอบนี้ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าสวยมาก ถ้าช้ากว่านี้เรียบร้อยนะครับ อาจจะไม่ได้ภาพสวยๆนะ เพราะว่าอย่างวันนี้วันศุกร์แล้วครับ พรุ่งนี้มะรืนก็เปิดสวนนะครับ เปิดสวนให้ทุกคนได้เข้ามาถ่ายรูปต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันจ่ายวันไหว้ติดๆกันไปนะครับ แต่ก็ไม่ ผมผมก็ไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องประเพณีเท่าไหร่ แต่ที่รู้คือว่า โอ้ผักเรามันโอเคมากนะครับสำหรับเทศกาลตรุษจีนพรุ่งนี้ก็เห็นบอกหลายๆท่านก็จะพาน้องๆตัวเล็กๆบอกว่าเดี๋ยวจะพาอาตีน้อยมาถ่ายรูปสักหน่อย <laughs> ตอนครั้งก่อนก็แซนต้าน้อยนะ แต่รอบนี้เป็นตีน้อยนะครับ โน่นน้องพีทก็กำลังจิ้มจิ้มดึงๆนะครับ ดูแลความเรียบร้อยสำหรับแปลงที่จะต้อนรับการถ่ายรูปนะครับ อ่ามาเริ่มกันที่แปลงนี้นะครับ แปลงนี้น้องพีททำสลับเป็นตาหมากรุกไว้นะครับ ตอนแรกเอ่อก็แต่มันก็เอ่อยังไงล่ะ ก็จะบอกว่าเพื่อนๆเท่าที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็จะมีทั้ง cos นะครับที่เห็นตรงหน้านะ ก็จะเป็น cos แดง cos เขียวนะครับ แล้วก็มี baby cos สลับอยู่ในนี้ด้วยนะครับ นี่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 เพื่อนๆ cos ต้นนี้ก็กินได้แล้วล่ะ อุ้ยแล้วแบบเวเวเวลาเวเวลาเราตัดเขานะ มันจะคล้ายๆเอ่ออีลุยอะคล้ายๆผักกาดขาวบางคนก็เรียกว่าผักกาดหวานนะครับเออ cos ตัวนี้จะมีความกรอบมากนะครับ ความกรอบมากเมื่อวานนะเออหนุ่มพีทเขาเขาเขาทำข้าวผัดนะครับ แล้วเราก็แอบเอาไปกินก่อนหนึ่งต้น <laughs> แล้วก็มีก็มีเอ่อตรงนี้เป็น เป็น red cos ใช่ไหมพีทหรือว่า
ใช่ครับ
red baby อันนี้เป็น
Red Cross
red cos อันนี้ก็ทรงพุ่มดีนะเออสวัสดีครับน้องพีท
ครับผม
อ่าสวัสดีกันทีหลังอีกนะ
<laughs>
วันนี้นะเราดูผักเป็นหลักนะครับ เราไม่เอาคนเลยนะ <laughs> นี่นี่เพื่อนๆ แปลงนี้นะน่ารักมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลง baby cos ด้านหลังด้วยนะพีท
ใช่ครับ
แต่อันนี้ก็มี baby cos โชว์เพื่อนนะ
นี่ครับเบนี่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 
อ่ะอ่าอันนี้อันนี้ก็ baby cos เหมือนกันอันนู้นก็
baby เหมือนกันอันนี้ก็เป็น baby
นี่ ดูนะ baby cos นะเวลาเวเวลาตัดเขาเวลาหรือว่าเวลาเอาส่งลูกค้านะพีทดึงออกมานะเขาคล้ายๆกระหล่ำปลีเหมือนกัน กระหล่ำปลีแบบออกแนวกระหล่ำปลีบวกกับผักกาดแก้วอ่ะ เพื่อนๆ แต่ทีนี้เวลารสชาตินะ ผมว่ามันกรอบกว่าหอมกว่าหวานกว่า
ใช่
cos ด้วยซ้ำไป แล้วก็มาเออเดี๋ยว baby cos เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีกแปลงหนึ่งแปลงนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ผมว่าแปลงอีกแปลงหนึ่งอ่ะโน่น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 เพื่อนๆ ด้านหลังตรงโน้น ผมว่าน่ารักดี เดี๋ยวไปดูกัน อ่าแปลงนี้แปลงนี้ baby cos เยอะมากนะครับนี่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 เพื่อนๆดู อุ้ยอันนี้อุ้ยอันนี้โอ้ยอันนี้แน่นตึบเลย <laughs> อันนี้แน่นตึบเลยอ่ะ อุ้ยเพื่อนๆนะเสาร์อาทิตย์นะเข้ามาเลยนะอย่ารอถึงตรุษจีนนะเนี่ย <laughs> ก็สองอีกประมาณสี่วันก็จะถึงตรุษจีนแล้วนะครับก็นี่ตรงนี้ว่างหน่อยตรงนี้ว่างหน่อยนี่ทานได้แบบเยอะพอพอรอบที่แล้วไม่เพียงพอโดนโดนต่อว่าเนาะพีท
ใช่ครับ
โดนต่อว่าไปเยอะบางคนสั่งอย่างละสิบอย่างละอะไรอย่างเงี้ยแต่มารอบที่แล้วแบบบอกตรงก็เออสภาพดินฟ้าอากาศเนาะเขาก็ทำยากนะแต่รอบเนี้ยมันมันมันพอได้นะคะพอได้แต่ก็อุ้ยดูดิมัน <laughs> พูดไปก็ไม่รู้อะไรก็มันน่ากินอย่างเดียว <laughs> นี่นี่เพื่อนยิ่ง cos เขียวไม่โดยส่วนตัวผมอะผมชอบ mini cos เขียวนะแต่ mini cos แดงดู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  โอ้ยนี่นี่นี่อย่างนี้เลย นี่นะครับคลิปนี้นะให้ดูความสวยงามอย่างเดียวแหละ นู่นแปลงโน้นไปเดี๋ยวไปแปลงโน้นเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงโน้นดีกว่า
นี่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 มาดูนี่ก่อนห่อแล้วห่อแล้ว
อ้าวไปดูห่อแล้วพีทบอกว่าห่อแล้วไหนอันไหน
นี่ baby cos ห่อแล้ว
อืม นะใครมาเสาร์อาทิตย์นะได้เลยอันนี้
สีแดงนี่ครับ ฝั่งทางนี้สีแดงห่อแล้วเริ่มห่อแล้วนี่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 
ห่อเหมือนกัน แดงก็ห่อเหมือนกันนี่
ใช่
เมื่อวานนะสีแดงนะพี่ว่าฟินมากเลยกินกับข้าวผัดอ่ะ
ข้าวผัด
มัน ไม่เพื่อนมันผมว่ามันมันหอมอ่ะหรือว่าเพราะคำนั้นก็ไม่รู้ <laughs> เพราะเพราะเพราะคำที่ คำที่ผมกินเมื่อวานอ่ะคำข้าวคำนั้นนะนะ <laughs> ไม่รู้ยังไงแต่กินซ้ำผมก็มันก็ฟินแบบกินไปก็ฟินไปอะไรอย่างเงี้ยนู่นเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงโน้นดีกว่าเพื่อนๆย้อนแสงหน่อยอะ
มามามา
กรีนคอลอนะครับนี่ โอ้ก็ มา ถามว่าทานได้ยังทานได้แล้วเอาเพื่อนๆตรงนี้แหว่งไปไม่ต้องสงสัยนะครับมี ก็มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เขาขึ้นแค่เนี้ย <laughs> เราเราปลูกแบบอินทรีย์เนาะเนี่ยต้นไหนสวยๆพิษ
นี่ครับสองต้น
ที่จริงอ่ะกินได้แล้วล่ะแต่แต่ปีนี้เหมือน
กินน่าจะกินได้แล้วครับ ต้นมันเล็กมากอะ
เหมือน เหมือนเหมือนมันต้นก็ไม่มากนะ <laughs> ถ้าถ้าสมมุติว่าเราไปดูตรงที่เขาขายจริงๆนะพีทต้นเล็กกว่านี้อีกนะ
อ้าวแล้วครับ
อืมต้นเล็กกว่านี้อีกแล้วอันนี้แบบพี่ว่ามันมันก็โอเคแล้วล่ะแต่แต่เราเคยทำได้ต้นหนึ่งเกือบ
โอเค
สี่ขีด
ใช่ครับ
สามขีดสี่ขีดเกือบครึ่งโลแต่อันนี้โอเคมันน่าจะได้ประมาณสามขีด
ใช่
เนี่ยแต่ละต้นเนี่ยแต่ก็ถามว่ากินได้ยังมันกินได้แล้วแต่รสชาตินะชนะเลิศปีนี้
กินได้แล้ว นี่แพนมาตรงนี้
รสชาติชนะเลิศจริงๆเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปย้อนดูนะคลิปที่เราทำนะวิธีการดูแลนะ
อือหือ
ผมพูดตรงๆนะผักสวยอะเพื่อนๆไปถ่ายที่ไหนก็ได้ตรงอื่นอะก็สวยนะพีท
ใช่ครับ
ตรงอื่นสวยกว่าเราอีกบนเขาค้อหรือว่าที่ลมสักนะสวยกว่าเราเยอะมากแต่ถ้าผักอร่อย <laughs> อยากแข่ง
ที่นี่ครับ <laughs>
<laughs> อยากแข่งเพราะอะไรเพราะเรากินเองนะเรารู้เนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็คนที่เข้ามานี่แบบอุ้ยแย่งกันน่ะมองตรงมาแย่งกันฝั่งนี้ฝั่งนี้เล็กคลอเมื่อกี้
เล็กคอรอครับ
เมื่อกี้นี้ฝั่งมัวแต่อวยของตัวเอง <laughs> มัวแต่อวยของตัวเองเออเพื่อนๆก็เลยแบบเออนะปล่อยเยอะไปหน่อย <laughs> นี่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 เพื่อนๆนะ นี่ฝั่งโน้นเป็น butterhead พีท
ป่ะ
ไปไปดู butterhead กัน
มาบัตเตอร์เฮด
มา butterhead มาฝั่งนี้นะครับแม่แต่พอดีฝั่งซ้ายมือเป็น cos baby cos แบบปลูกแบบตามหมากรุกแบบของพีทอดไม่ได้ที่จะกลับจับภาพกลับมาฝั่งนี้อีก <laughs> อ่ะอ่ะนะเพื่อนๆนะอ่าฝั่งนี้เป็น
Butterhead ครับ
butterhead ต้นไหนดีต้นไหนดี
ต้นไหนดี
ต้นไหนดี ต้นนี้ดีกว่า
มา
นี่พี่เห็นอยู่แถบนี้ แน่นละเพื่อนๆถามว่ากินได้ยังกินได้ แต่ถามว่ารอกว่านี้ก็เขาก็จะโตกว่านี้อีกนิดนึง
กินได้ รอก่อนครับ นี่ตัวนี้จะสวย
แต่ปีนี้นะ
ต้นนี้ครับต้นนี้
เหมือนเดิม เอ่อไอตัว
เหมือนเดิม
butterhead กับ coral เนาะ
ใช่
พี่ว่าเขา
เล็กอะ
พี่ว่าเล็กเล็กกว่าทุกครั้งที่เราทำอย่าง
เล็กกว่าทุกครั้งที่ปลูกครับ
อย่างอย่าง butterhead พวกเราเคยทำได้ครึ่งเกือบครึ่งกิโล
ครึ่ง ครึ่งกิโล
เกือบครึ่งกิโลนะต่อกอหนึ่งเนาะเราขายเราขายทั้งกอนะครับของเจ๊น้อยฟาร์มของเราไม่ขายเป็นกิโลกรัมนะครับ
ใช่ครับ
พวกเราเอ่อลูกค้าเรายินดีที่จะจ่ายเป็นต้นเป็นต้นเลยนะเพื่อนๆ ก็ถามว่าอุ้ยแล้วอย่างนี้จะคุ้มเหรอ ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจ <laughs> ถ้าไม่คุ้มเขาไม่ซื้อเรานะพีท
ใช่ครับ
แต่พูดถึงนะความฟินนะโอ้โหแบบฟินในเรื่องของรสชาติ butterhead นี่กรอบนะครับกรอบแล้วก็จะมีความหอมนะพีท
ครับผม
อย่างอย่างอย่างสมมุติว่าอ่ะเพื่อนๆเอาเอาต้นนี้แล้วกัน ดูเหมือนจะเล็กเนี่ย เราเราเคยมีความรู้สึกว่าเขาไม่สมบูรณ์
ใช่ครับ
แต่เราเอาไปกิน โอ้โห
ฟินมาก
คือรูปลักษณ์ภายนอก คือรูปลักษณ์ภายนอกนี่ตัดสินไม่ได้ แต่ถ้าคุณค่าคุณค่าภายในต้องใช้ลิ้นเท่านั้นนะพี่
ใช่ครับ
<laughs> ใช้ลิ้นเอามาอวยกันดีวะ <laughs> อวยกันไปเพื่อนเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงที่เอ่อปลูกแบบ mix รวมกันนะพีทแปลงนั้นพี่ว่ามีความสมบูรณ์สวยงาม เดี๋ยวเราไปจบคลิปที่แปลงนั้นนะครับอุ้ยมาเด้อมาเด้อเนี่ย <laughs> เสาร์อาทิตย์มาเด้อเนี่ยน่าถ่ายรูปมากเออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
น่าถ่ายรูปมากตรุษจีนนี้นะครับตรุษจีนปีนี้นะอุ้ยภูมิใจนำเสนอมากนะครับ เดี๋ยวไปจบกันที่แปลงนู้นน้องพีทนำไปแล้วน้องพีทนำไปแล้ว
ตามมาเลยตามมาครับ
อ่าสุดท้ายนะครับ มาที่แปลงรวมหุยรวมทุกอย่าง <laughs> รวมแม้กระทั่งหญ้า <laughs> ถามว่าทำไมต้องมาจบกันที่แปลงนี้ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าความเป็นธรรมชาตินะครับ จะอยู่ที่แปลงนี้ นี่แปลงนี้สวยสุดละพีท
ใช่ครับ
คือเป็นแปลงที่เราไม่ได้สับเลยนะพีท
ไม่ได้สับครับ
ไม่ได้สับไม่ได้อะไรก่อนหน้านี้เราปลูกพวกเออนี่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 เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
เอ่
ไอ้กวางตุ้งนะครับ
อ
แล้วเราก็ดึงถอนออกไปก็จะมีหญ้าคือพูดง่ายๆว่าเออสลัดพวกนี้เขาเหลือถาดนะครับ น้องมีน้องพีทก็เลยเอามาเหน็บเหน็บไว้ แต่ดูเอาเถอะเอาเดี๋ยวผมย้ายมาฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะ
ได้ด้วยความเหน็บของเขาน่ะหลากหลายชนิดนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากอย่างต้นนี้คอส
สมบูรณ์มาก คอร์ส
โอ้ย
มินินี่คือต้นนี้แบบน่ากินมาก
อยากกินจังต้นเนี้ย <laughs> อยากกินจังแต่แหมให้ผู้มีอุปการะคุณของเราเหอะต้นเนี้ยนะ จองไว้นะผมจองไว้ให้เขา
นี่ต้นต้นนี้เป็น baby cos
อันนี้ baby cos ต้นนี้นี่
ใหญ่มาก
กาบหนึ่งเด้อเพื่อนเด้อกินกับยำเด้อพวกเนี้ย กินกับยำแบบเมื่อวานกินกับข้าวผัดอุ้ยไฮโซได้แค่ข้าวผัด
อร่อย
แต่ถ้าต้นนี้นะใครที่เคยกินซีซ่าสลัดนะเนี่ย cos เขียวต้นเนี้ยแหม
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีหลากหลายนะครับต้นนี้
Red cos ครับ ตรงนี้
ฝั่งนี้ก็จะเป็น red cos
นี่
ตรงกลางนี่อ่ะพริกหวานนะเพื่อน
พริกหวานครับ
มีลูกเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้เน่า มีหญ้าด้วยนะ
เป็นดอกมีแล้วครับนี่ดอก
หญ้านี้ผมไม่ต้องบอกชื่อใช่ไหมว่าหญ้าอะไร <laughs> เพื่อนๆดูนะนี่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 เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อันนี้เป็น mini red mini cos ครับ นี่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 
ไหน อันนี้เอ่อ red เอ่อเป็น baby cos แดงอะนะนี่อุ้ยต้นนี้กินได้แล้วพีทอู้ห่อตับเลยเหมือนเหมือนเหมือนกระหล่ำปีกับผักกาดแก้วรวมกันอย่างที่เคยบอกนะครับ
กินได้แล้วครับ
นี่
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ก็เป็น cos เช่นเดิม
cos อันนี้ baby เหมือนกัน
โอ้ อันนั้นก็เป็น baby cos
ครับ
โอ้เอาเหนื่อยแล้ว
<laughs>
<laughs> วันนี้นะครับผมแค่น้อยฟาร์มชาแนลเนาะ
ใช่ครับ
พามาดูอัปเดตผักสวยๆในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะพีท
ครับ
ยังไงนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะ เข้ามานะ แล้วก็คลิปนี้นะสำหรับเอ่อเพื่อนๆที่ติดตามใน YouTube นะว่า เอ๊ะไม่ค่อยมีผักสวยๆเลยตอนนี้ตัวเต็มที่ละ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะพีทสำหรับผักสลัดนะ
ครับผม ครับ
ยังไงนะครับขาดตกบกพร่องประการใดหรือว่าอะไรไม่เหมาะสมไม่สมควรขออภัยด้วยเนาะพีทเนาะ
ครับผม
ยังไงนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองเฮงๆ สุขภาพ ร่างกายห่างไกลจากโควิด กินผักเป็นยาเนาะ
ครับ
กินผักเออกินอาหารเขาเขาก็พูดอะไรเขาจะมีเขาเขาจะมีคำคล้องจองกันว่า กินอาหารให้เป็นยา แต่ไม่ใช่ว่าให้ไปกินยาเป็นอาหารอุ้ยเหมือนเหมือนจะเชยนะ แต่ผมก็จะพูด <laughs> ใครใครที่ใช้วลีพวกนี้ดูเหมือนจะเชยนะ แต่ผมก็จะพูดว่ามันจริงอ่ะ เรากินอาหารเนี่ยให้เป็นยาพิษ อย่างสมมติว่าผักพวกนี้คุณค่าทางโภชนาการเยอะมากถ้าพี่จะพูดจริงๆนะพูดตรงๆ
ใช่ครับ เยอะครับ
แค่คอร์สต้นเดียวอ่ะคุณค่าโภชนาการปาเข้าไปเกือบสิบห้านาทีอ่ะ
ครับ
โอ้เราเราเราไม่พูดดีกว่า เราเรามาพูดเรื่องแค่ว่ารู้แค่ว่ากินผักให้ดี แต่จะดียังไงต้องเป็นผักที่ไม่มีเคมีนะ
ครับ
ไม่ไม่มีเอ่อสารพิษปนเปื้อนนะครับแต่ถ้า
ครับผม
ท่านคนไหนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะก็ล้างดีๆ เข้าไปดูในช่อง YouTube วิธีการล้างก็มีล้างแบบหลากหลาย แต่ถ้าท่านเลือกได้ของแค่น้อยฟาร์ม ยินดีต้อนรับนะ
ครับผม
ช่วงเนี้ยถือว่าเพียงพอนะ
เพียงพอครับ
เราจะไม่โดนด่าไหม <laughs> อาจจะมีบ้างนะ
อาจจะมีบ้าง
อาจจะมีบ้างเพราะว่ามันโตไปพร้อมกันนะครับ การทำผักอินทรีย์โตไปพร้อมกัน
ครับผม
วันนี้นะครับ ในตุ้มขนมพีชนะของแค่น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องพีช
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ เราสั่งไมค์มาแล้วล่ะ ไมค์บลูทูธน่ะ ใช้ไม่เป็น <laughs> ใช้ไม่เป็น เดี๋ยวหาวิธีการใช้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องพีชก็เลยก็ต้องทนให้ผมจับภาพวูบๆว่าไปก่อนนะ เพราะว่ายังไงเสียงก็ไม่เข้าไมค์เนาะพีช
ใช่ครับ
ยังไงวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ